สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ สวัสดีครับพบกับรายการ Class A นะครับรายการที่จะมาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนในเวลา 1 นาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับพบกับวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องการหาค่าตรีโกณมิติด้วยการหมุนมุมตามจตุภาคครับชื่อยาวขนาดนี้โอแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะฮะจะคำนวณกันยังไงวันนี้ครับคุณครูแอนมีวิธีง่ายๆมาสอนพวกเราคำนวณกันครับ
Class A กับพี่แอนซียูไบนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาค่าตรีโกณมิติด้วยวงกลม วงกลมจะมีมุมนะคะมุมแรกคือ 0 องศา 90 องศา 180 องศา 270 องศา แล้วก็วนกลับมาที่เดิมที่ 360 องศาค่ะ0 กับ 360 องศาเนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเลย ซึ่งมันจะมีคู่อันดับอยู่ตรงนี้ก็คือ 1 กับ 0 90 องศาจะมีคู่อันดับอยู่ที่ 0 กับ 1 180 องศา มีคู่อันดับอยู่ที่ -1 0 270 องศา มีคู่อันดับอยู่ที่ 0 -1 นะคะ วงกลมวงนี้จะมีรัศมีเท่ากับ 1 เมื่อเรารู้ค่าของคู่อันดับแล้วเนี่ย แต่ละคู่อันดับเนี่ยมันคืออะไร คู่อันดับคู่แรกก็คือ x ตัวที่ 2 ก็คือ y ค่า x ก็คือค่า cos ค่า y ก็คือค่า sin นะคะ หมายความว่าถ้า cos 0 องศาเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ถ้า sin 0 องศาเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ การหาค่าตรีโกณนะคะ โดยใช้วงกลมเนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนอกจากวิธีการใช้มือนะคะ
เพียงเท่านี้ครับไม่ต้องยุ่งยากกับการคำนวณนะฮะในห้องสอบแล้วแค่วาดรูปวงกลมนะฮะใส่ค่าลงไปก็ใช้ได้แล้วนะครับเอาไว้ดูเอาไว้คำนวณกันหลายๆข้อไม่ต้องมานั่งทำใหม่ทีละข้อสบายไหมล่ะเอาล่ะเป็นว่าชั่วโมงนี้นะครับเราก็ตอบโจทย์กันแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาตอบโจทย์กันใหม่กับ Class A ครับ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ